กับสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมสองอามืออาข่าเนาะ กับมื้อนี้ก็มาเปิดขี้อยู่อันอยู่ช่วงเฮาเนาะทุกคนอยู่ช่วงมะขาช่วงแนงเนาะกับช่วงดอกแคม มื้อนี้ก็ข้าพเจ้าสิพาทุกคนไปเก็บมักแนงเนาะทุกคน จักสิมีหรือบ่บ่มี ไปรับชมนำกันทุกคน อันนี้ก็เป็นช่วงช่วงข้าพเจ้าเนาะทุกคน อันนี้ก็เนาะป่าเนาะทุกคน ป่า อันนี้ก็ช่วงอันดอกแคม นี่มะขาเนาะทุกคน ช่วงมะขาทุกคนนี่ มะขา อันนี้ก็ส่วนอามือเองเนาะทุกคนอันนี้ก็กล้วย ปลาตัวปลาห้าก็ซื้อมาปล่อยเนาะประมาณสอง สองพันตัวเนาะทุกคนซื้อมาปล่อย แต่ยังบ่พอรถทันรถไปบ่ได้ก็เลย ค้างไว้บ่ได้ไปซื้อซ้ำมื้อหน้าถ้ามีเวลาสิซื้อประมาณ สองสามพันเนาะมามาเพิ่มเติม ตอนนี้ยังน้อยอยู่ทุกคนยังบ่เห็น เนาะปลาเฮาทุกคน อยู่เทิงสงบางแนงอยู่เทิงทุกคนอยู่เทิง ตอนนี้เฮา มาก่อนเนาะพ่อแม่หรือว่าอ้ายยังบ่มาฮอดเนาะทุกคน เฮามาก่อนเฮามาแต่เช้าๆมากินข้าวอยู่นี่ห่อข้าวมากินข้าวอยู่ช่วงอยู่นี่ทุกคน มื้อฮักก็มาเนาะทุกคนมื้อนี้มาเก็บมาแนวอันอ้ายฮักอ้ายหันเก็บมา สองสาม มื้อแล้วทุกคน แต่ว่ามันปีนี้บ่เป็นหมาก มีแต่มีแต่เป็นน้อยทุกคนเป็นเป็นน้อยเดียวทุกคน มื้อนี้น่าจิแล้วแหละประมาณ สามสี่ โมงกินแล้วแหละทุกคน สมมังแนวโอ้ โคตรใหญ่ทุกคนกว้างประมาณเห็นตาหนึ่งกี่ฮอดที่บ่ แต่ว่ามันปีนี้มันบ่เป็นหมากทุกคนเป็นน้อย บ่เป็นหมากก็เลยเก็บบ่ได้ทุกคน อ้ายเฮาเก็บ เก็บได้มา สามสี่ มื้อแล้ว ได้แต่ประมาณ ห้าหก เป่าทุกคน มันแนงโลอันไข่ไข่ดิบโลอันโลละ สิบห้าพัน สิบหกพันเนาะทุกคน มื้อซืนแท้อันไข่ไข่ สิบเจ็ดพัน แต่ว่า เมื่อวานนี้ราคามันล่มแล้วเพราะว่าเส้นทางบ่ดีเส้นทางรถมัน รถใหญ่มันมาบ่ได้ทุกคน ตอนนี้ยังฝนแน่ทางบ่ดีก็เลยรถมาบ่ได้ อันนั้นเพิ่งหั่นสวนอ้อยหมดทุกคน สวนอ้อยอามือไทยพุ่นบ่เห็นเนาะทุกคนอันนี้ของเขาเนาะทุกคน ตัวนี้ก็แม่นมันนักเนาะทุกคน ใครอยากกินก็มาแวะหามาลิ้นหามือเด้ออามือสิพาไปกินนะทุกคนมานักมีหลายทุกคน ในทุกคนมันนักแต่ว่านี่ตัวยังบ่สุกเนาะทุกคน นี่ นี่ ส่งมันนักหมดแถวนี้นะ ส่งมันนักอามือเองเนาะทุกคน แม่นหมดอันนี้นะ กินบ่กินบ่หมดเนาะทุกคนใครอยากกินก็มาลิ้นหามือได้อามือสิพากินเนาะทุกคน นี่สองมันนักหมดอันนี้นะ อยู่ฟากนี้แม่นอันสองมะขามทุกคน มะขามก็ออก ออกหลายหน่อยนึงว่าปีนี้ นี่มะขามทุกคน นี่มะขาม ตัวนี้เรายังบ่เก็บเทื่อนะทุกคนเก็บมันแน่แล้วอันจะค่อยมาเก็บตัวนี้ ยังบ่ได้เก็บเทื่อ เก็บมันแน่จึงแล้วก่อนนะจึงมาเก็บมะขาม
แต่อันมะข่าแท้เราบ่ค่อยดิดเนาะทุกคน เราต้องอบให้มันแห้งๆแล้วจั่งขายเนาะ
นี่อันช่วงมะขามหมดทุกคน แล้วทุกคนจักหน่อยขึ้นไปช่วงมังแนงแล้วตอนเราเก็บเอาสิถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ ถ้าอ้ายมาแล้วขึ้นไปพร้อมกันเนาะทุกคน ตอนนี้ก็อ้ายกับเอื้อยไผก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน อ้ายกำลังขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปช่วงมังแนงสิมีหรือบ่มีพากันไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่กำลังไปแล้วทุกคนนี่อุปกรณ์ ถุงถุงมือ นี่ลังไส้นี่เด็กน้อยลังไส้เฮาก็ไปเนาะทุกคน ไปเออ นมแล้วเนี่ย มาเจอจีจียเดียวฮะเออเปียชงเปียห้องห้องห้องหมอนะ เงือท่องอย่างนี้เปีย โอ้ยยาดองอยู่กันน่ะ อืม ไปทุกคนจะเป็นมากหรือบ่เป็นฮะ เอาก็ได้ชวนยังมั้ง เขาเปรียบกัน
เอาสัญญานะ
โอ้ยไอ้ นี่เป็นแบบนั้น
เอา那么的，我这么你要那个那个咋多？
กับทางเก่า ไปอันกอง ส่งมาเดือนนี้ ไปขี่ ทางเมื่อวานเจ้าเขียน บ่แม่นบ่แม่น เออไป ฮะ ไปไป โอ้แดกแล้วทุกคน เจ็บหัว
ทุกคน
อืม
ทุกคน
เอออันนั้นก็คิดบาลาลามา ลำไส้ไปคู่อันคุดจีนายนะทุกคน
啊，那咱那对面家哈，我就喜欢这里哈，那个在外面好。
เออเนาะเปียมาเออ
你关键人你怎么？
มันมีหยังเออเนาะ
那你就讲讲。
你你都要了是哪哪里？
那个主要是在上好我了嘛，也回家的，那还啊是。
นี่ทางนี้ขึ้นไปมันทรงมังแน่หมดทุกคน เออ แถวนี้ แถวนี้ไอ้เก็บหมดแล้วทุกคน
บางก็ แต่ว่าปลูกน้อยไปปลูกอะไรก็ได้ ปลูกบ่งามน้อยๆหนึ่ง
นี่เก็บหมดแล้ว แถวนี้บ่มีแล้วเนาะ ไอ้เก็บมาสามสี่ห้ามื้อ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว อยู่นี่นะแล้วก็มื้ออื่นต่อไปก็ไป พุ่น
ผลไม้
บนไม้ ไปบนไม้เนาะทุกคนมื้ออื่นนะมื้อฮือ มากไอ้สร้างหวานวะนี่ ตัวโนกินบ่วะ
พ่อเราบ่บอก
ฮะ
แม่เราบ่บอก
บ่ฮู้ทุกคนมากสัง บ่มีวะ เดี๋ยวสอน บ่เป็นมากทุกคนนี่ ซอกจะนี่แหละทุกคนนี่ ซอกทีละหน่วยสองสามหน่วย โอ้ถ้ามีหลายนะโอ้ หมดบ้านมาเก็บ ส่วนเฮาก็เก็บบ่หมดทุกคน นี่เฮาเก็บนี่ ไปซอกได้เบิ่งดีๆเนาะทุกคน ถ้าบ่เบิ่งดีบ่ อาจจะบ่เห็น ไหนฮะ ไปท่าก่อน ก็ไปน้ำเอื้อนดิ นี่ทุกคนนี่มาก โอ้บ่เห็นเนาะทุกคน ไอ้ ເຫັນບໍ່ສອນ มาก สามสี่มากนี่แหละ เอ้ย ไม่ใช่ นี่เป็นทุกคนเป็นอย่าง เฮ้ย โอ้ตั้งแต่ลงขึ้นถึงมาทุน ตก มืดทุกคนบ่เห็น สองสามหน่วยซอกเก็บอยู่นี่ สิได้บ่ทงหนึ่ง จักสิได้เท่าใดมื้อนี้ ได้ส่ำใดถึงได้ จอน ไปแล้วบ่ เราต้องได้เบิ่งดีๆทุกคน โอ้ย อุ๊ย เมื่อยทุกคน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ชีวิตเฮา เหนื่อย ยังได้เต็มทมนี่นะโคน ชอบแล้ว โอเค โอ้เมื่อยทุกคน ชีวิตคนดอยเอ้ยคนดอยเนาะ โอ้ซอกจะนี่เยอะบ่ได้กินชีวิตคนดอยชีวิตคนบ้านนอกนะทุกคน หาเช้ากินค่ำ ไผ ไผเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอามือเด้อทุกคนเพื่อ เพื่อกำลังใจ เบิ่งเบิ่งก่อนสิได้เงินกินจาก พันกี่สองพันนะ นี่ก่อนสิได้เงินนะ โคตรยากทุกคน
ที่บุกเตียนมา เอาไปเถอะ
ไป
อยู่ทางเดียวกันเลย
ไป เลยเป็นถุง
เอ็นว่าอยู่ไส
ฮะ
cái này โทรศัพท์เลย ถึงบ่มีแหละถอย
มีแล้วเนาะพุ่นของเจ้าอยู่พุ่น
รถไถ เดี๋ยวสะดุมาเขาเอาเอ้ย จังก็เปียได้จังก็จังก็ จังก็เปียจังก็มาสิเอ้ย
ก็กินอะไรนะ
นี่มักทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาไอ้ให้หน่อย
ออกมาแล้วทุกคนตอนนี้กะโอ้ยบ่มีบ่มีจักน้อยทุกคนนี่เบิ่งดูได้ส่ำนี้นี่เป่าหนึ่งก็บ่ฮอดซ้ำทุกคนบ่ฮอดเป่าหนึ่งซ้ำกินแล้วแล้วโอ้ยเนาะมีช่วงมันแหน่ว่าหลายแล้วว่าบ่มีบ่เป็นมากนี่นี่ไอ้กับเอ้ยเอ้ยไผนี่พุ่นกำลังซอกอยู่นี่มาสิงาแล้วกูโจ้
บ่มีแม่นี่ทุกคน มือสิบ่ลงไปแล้ว สินั่งท่าอ้ายขึ้นมาแล้วก็สิลงไป
ถ้าเป็นมากเนี่ยโอ้อันนี้มือหนึ่งเก็บบ่หมดดอกทุกคนแต่มันบ่เป็นจักหน่อยทางนี้เด้ทางนี้เราเก็บหมดแล้วนี่เราออกมาอยู่นี่ทุกคนอ่ะมือเฮาก็มามื้อนี้เนาะทุกคนพวกนี้มาเบิ่งมาเก็บแหน่งแล้วบ่มีซ้ำโอ้เป่าครึ่งยังเป่าครึ่งเลยทุกคนบ่ซอกเยอะก็ปูไว้แล้วจำเป็นเนาะทุกคนมีบ่มีเราก็ปูไว้เราต้องซอกเบิ่งว่าสิมีส่ำใดเราก็เก็บส่ำนั้นกลับมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็มีเก็บได้ขึ้นเป่าทุกคนการมาฮอดส่ำนี้ก็สิปิดคลิปส่ำนี้ทุกคนใครเบิ่งคลิปนี้นะกดไลค์กดติดตามช่องอามือได้เด้อทุกคนเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปโอเค
อืม
ตึก
เฮ็ดคลิปเฮ็ด